ดูแล้วน่าจะใหญ่ว่ะล่ำบึกเลย
ใหญ่ไม่ใหญ่ ลองเช็คดูได้นะครับ
ไหนดูดิ ใหญ่หรือเปล่า
คุณครับ คุณครับ
ค่ะ
คุณครับ
ช่างที่จะมาซ่อมแอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เข้ามาเลยค่ะ
ครับผม
ตามขึ้นมาเลยค่ะ
ครับ
เออ มึง กูออกไปช้าหน่อยนะ พอดีนะช่างมาซ่อมแอร์อะ ดูแล้วน่าจะใหญ่ว่ะล่ำบึกเลย
ใหญ่ไม่ใหญ่ ลองเช็คดูได้นะครับ
เออ มึง แค่นี้ก่อนนะ ช่างคุยกับกูว่ะ ไหนดูดิ ใหญ่หรือเปล่า
ชิเมโจได
ทำไมมันเหมือนหนอนซีเมนต์เจอได้เลยอะ
ถึงเหมือนหนอน แต่ลีลาพี่เด็ดนะน้อง ต้องลอง